ติดแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ ปูจะมาพาทำช่อเอื้องติดมาลัยแบบเล็กๆนะคะ เอาไว้ติดพวงมาลัยพวงเล็กๆนะ นี่ก็จะเป็นช่อแบบนี้ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวโฟมกระดาษนะคะ ขนาดหนึ่งมิลนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นโฟมยางนะ ใช้สองสีค่ะ วันนี้จะใช้เป็นสีขาวแล้วก็สีชมพู เราจะเอามาตัดให้ได้ขนาดเท่านี้ ขนาดสองคูณห้าเซนนะคะ สีชมพูใช้สี่แผ่น แล้วก็สีขาวสี่แผ่นนะคะ แบบนี้ วิธีการทำค่ะ เราจับเขามาแบบนี้ แล้วก็ตัดแบ่งครึ่งตามความยาวนะคะ แบบนี้ค่ะ สีขาวก็ตัดแบบเดียวกันเลย เนี่ยค่ะ ได้แบบนี้ ทีนี้เราก็จะมาทำตัวกลีบกันนะคะ ให้หยิบมาอย่างละหนึ่ง แบบนี้ จับสีชมพูนะคะ จับเส้นสีชมพูแล้วก็พับไขว้ลงมาแบบนี้ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ ได้ลักษณะนี้แล้วทีนี้เอาเส้นสีขาวขึ้นมา เอาไปวาง ให้ได้ประมาณหนึ่งส่วนสามของเส้นนะคะ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นครึ่งนะ นี่เราจะพับแบบนี้ ไม่ถึงครึ่งนะคะ เอาแค่นิดเดียวนะ วางแบบนี้ เมื่อจับได้แบบนี้แล้วทีนี้ จับเส้นสีขาวนะคะ ม้วนไปด้านหลัง หนึ่ง สอง แบบนี้ค่ะ แล้วก็ม้วน เอาตรงนี้มาวางใส่กับสีขาว เอามาวางทับกันแบบนี้นะคะ นี่ใช้มือกดไว้ ทีนี้ทางด้านสีชมพู ให้ม้วนไปด้านหลัง แล้วก็เอามาวางทับเส้นสีขาว ชึบ แบบนี้ ฝั่งนี้ ม้วนเหมือนกันค่ะ ชึบ แล้วก็เอาตรงนี้ มาวางทับ แบบนี้ ได้แบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้ จับ อันนี้ทั้งหมดนะคะ เราจะซ้อนกันอยู่สี่เส้น จับมาบีบแบบนี้ บีบไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็หาอะไรมาหนีบไว้ แล้วก็ใช้ไฟแช็กลนนี่ค่ะ ตัวกลีบเขาก็จะเป็นแบบนี้ ได้แล้วนะคะ หนึ่งกลีบ เดี๋ยวเราจะมาลองทำอีกอันหนึ่งนะคะ จับเส้นสีขาวไว้แบบนี้ เส้นสีชมพูพับลงมา แบบนี้ เส้นสีชมพูวางทับลงไป แบบนี้ จับเส้นสีขาวม้วนไปด้านหลัง หนึ่งครั้ง สองครั้ง แล้วก็เอามาวางทับกันไว้ค่ะ ทีนี้เส้นสีชมพูทางด้านนี้ม้วนไปข้างหลังหนึ่งครั้ง แล้วก็เอามาวางทับ ส่วนฝั่งนี้ม้วน ชึบ แล้วก็มาวางทับ แล้วก็ขยับขยับนิดนึงนะคะ ชึบ แล้วมานี่ เสร็จแล้ว บีบทั้งหมดขึ้นมาแบบนี้ หาอะไรหนีบไว้ ใช้ไฟลนค่ะ ขยับขยับตัวกลีบนิดนึง ให้เขาได้แบบนี้ เรียบร้อยค่ะ ได้เป็นแบบนี้นะคะ ทำทั้งหมด เจ็ดอันนะคะ นี่ทำแบบนี้ทั้งหมดเจ็ดอันนะคะสำหรับหนึ่งดอกนะ เมื่อเราได้ตัวดอกครบทั้งหมดเจ็ดอันแล้วนะคะ อันนี้เจ็ดอันนะ นี่แบบนี้เราก็นำมาประกอบได้เลย ยิงกาวลงไปด้านข้างเลยนะคะ ติดแบบนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะขยับให้เขาติดติดกันนิดนึงนะ หยอดกาวไปด้านหลังแบบนี้ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราจะทำเกสรตรงกลางก็หยิบมาวางทับกันแบบนี้ แบบนี้นะคะ ม้วนค่ะ ตัดออกไปนิดนึง ตัวดอกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณนี้ ทีนี้เราจะมาทำตัวดอกเล็กๆตรงนี้กันค่ะ ตัวดอกเล็กๆเราก็ทำกลีบเหมือน ตัวดอกนะคะ เหมือนตัวดอกบาน นี่ ทำสองอันนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาตัวลวดค่ะ เอาตัวลวดเส้นเล็ก เอามาสองเส้นนะคะ ตัดให้ได้สองเส้น แบบนี้ ทีนี้จับปลายงอลงมานิดนึงแบบนี้นะคะ ทีนี้ เอาไปเสียบใส่กับตัวดอกของเรา ตรงกลางเลยนะคะ ให้เขาทะลุลงมาแบบนี้ แล้วก็หมุน ให้ตัวตะขอตรงนี้ไปอยู่ตรงกลางดอก ดึงลงมาค่ะ แบบนี้ ชึบ ได้ละค่ะ หนึ่งดอก อีกอันนึงก็ทำแบบเดียวกัน ม้วนลงมาแบบนี้ เรียบร้อยค่ะ วิธีการประกอบ เราก็จะมีตัวใบเพิ่มเติม แล้วก็มีตัว เกสร เกสรดอกไม้เล็กๆแบบนี้นะคะ เอามาแบ่งออกตัด ให้ได้แบบนี้ นะคะ เราจะเอาช่อเล็กหรือช่อใหญ่ก็ แล้วแต่ความชอบของเรานะคะ ประยุกต์เอาได้ ทีนี้ปูจะมาวัดจาก ตัวใบ ตัดออกไปนิดนึงนะคะ เอาสักประมาณนี้ ให้ลองเอาตัวดอกของเราก็ได้ค่ะ เอาตัวดอกของเรามาวาง มาวางดูว่าเราจะให้อยู่ประมาณไหน เราจะเอาแบบไหน ก็ประมาณนี้ แล้วก็ยิงกาวไปที่ ตัวใบตรงนี้ก่อน ได้เป็นแบบนี้ ทีนี้ให้เอาตัวดอกตูมของเรา เอามาพันก้านกันนะคะ จับแบบนี้ แล้วก็พัน พันไปเลยนะคะ ชึบ วัดได้จาก ความยาวของใบก็คือ ง้างออกมาแบบนี้ ยาวเกินไป ถ้าวางแล้วดูยาวเกินไป เราก็พันก้านเข้าไปอีก ก็วัดดูนะคะ ถ้ายังไม่พอก็หมุนเพิ่มเข้าไป เอาระยะก่อนนะคะ ถ้าระยะโอเคแล้ว ระยะโอเคแล้วเราก็ค่อยเก็บงานขึ้นมาค่ะ เอาลวดตรงนี้ เอาลวดตรงนี้พันขึ้นมา ให้ ให้เรายิงกาวไปที่ตรงกลาง ตรงกลางของใบเลย ติดลงไปเลยนะคะ ทีนี้ก็หยอดกาวด้านหลัง ตรงนี้ เอาติดลงไปเลย ได้แบบนี้แล้ว ทีนี้เอาตัวเกสรติดทั้งสองฝั่งเลยนะคะ นี่ก็ยิงกาวตรงกลาง เอาดอกใหญ่ของเรามาติดได้เลย ติดแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็จะได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับช่อเอื้องไว้ติดมาลัยเล็กของเรา เก็บไว้ทำเป็นไอเดียนะคะ อยากให้ทำอะไรสอนแบบไหนก็คอมเมนต์ติแนะนำไว้ได้ค่ะ เดี๋ยวถ้าไม่เกินความสามารถเดี๋ยวปูจะลงให้นะ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามขอบคุณที่รับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ